สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเท่ครับ กำลังเฮ็ดหยังอยู่นอ
กำลังเอาหญ้าให้งัวครับเอาน้ำเอาหญ้าให้งัวนี่นะ
เอาหญ้าให้งัว
ครับผม
เอาหญ้าให้งัวนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามคอกน้องเท่เพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับนี่กำลังเฮ็ด กิจกรรมการเลี้ยงงัวของเพิ่นเลยนะครับมื้อนี้หญ้าเป็นจังได๋หญ้าคืองามแท้นอ
หญ้าก็เป็นหญ้าปลูกครับหญ้าในกับแพงโกลาผสมกันเลยครับ
อ๋อแพงโกลากับในผสมกันเลยเป็นหยังคือปลูกสองอย่างผสมกันใส่กันเลย
แม่นครับ ที่แรกนั้นว่าปลูกแพงโกลานั่นล่ะแต่ว่า หญ้าในมันมาจากไหนบุจะค่อยมาสมกันได้
โอ
ก็เลย้ถามเจ้าของเขาผู้อั่นซื้อมาเพิ่นว่ามันมีผลมานำว่าซั่นว่า
ครับ
ก็เลยดีเลยบัดนี้ได้ประโยชน์สองต่อเลย
ได้ประโยชน์สองต่อ
<laughs> แม่นครับ
ปลูกใส่กันก็ได้แม่นบ่
ก็คือแพงโกลานี่ มันบ่มักน้ำหลายแต่ว่าหญ้าในนี่มันมักน้ำหลายมันสิดีคนละอย่าง
อืม ครับ
ครับดีคนละอย่าง คันคือ หญ้าในนี่ยามน้ำท่วมยามหน้าฝนน่ะมันสิงาม
โอ้
คันแพงโกลายามแล้งมันสิงาม
โอ้
แม่นครับดีเลย
ได้ประโยชน์คนละอย่าง
ประโยชน์สองต่อเลยยังว่า
ได้ประโยชน์สองต่อนะครับ เพิ่นว่าปลูกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่ามีหญ้าสองอย่างปนกันตอนนี้ก็ตัดให้งัวอยู่งัวเพิ่น ก็มีแต่อ้วนๆดีๆนะครับก็เลยพาพี่พาน้องมาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมมาถามเคล็ดลับเพิ่นเพราะว่างัวนี่เห็นออกลูกว่าหันก็ออกลูกอีกแม่นบ่
แม่นครับออกลูกเป็นแม่เขาเหย้านั่นล่ะ
อ๋อแม่ขาวย่านออกลูกอีกเป็นพ่อใดก่อน
ตัวนี้เป็น KF72 ครับ
KF72 ตัวก่อนที่ว่างามๆนั่นที่ให้มาทายชุดก่อนเป็นจังไดก็
ตัวนั้นเป็น KF31 ครับลูกไส้
KF31
KF31 แม่นครับ
อ๋อบัดนี้ตัวนี้เด็เป็นจังไดนี่แม่ใดนี่
ตัวแม่นี่ท้องกับอัน งัวบามันขาว
อ๋อผสมโตบ่
ผสมหลอดคือกันครับ
ผสมหลอดตัวเป็นบามันขาว
ครับ
นะครับอันนี้ คือท้องใหญ่แต่บ่แม่นไก่สิออกแล้วบ่
ใกล้แล้วครับ
ไก่สิออกแล้ว
เลยกำหนดมาแล้วกำหนดมันวันที่25พฤศจิกา
อ๋อ ครับ อืม
มื้อนี้ก็วันที่เท่าใด29แล้วบ่
29บ่แม่น30แล้วบ่
30แล้วบ่
นะครับอันนี้ก็
เลยมาแล้ว
เลยมาหามือนะครับงัวแม่นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลยกำหนดมาหามือก็บ่ได้ตรงเป๊ะๆได้เนาะนะครับลังโตก็เลยลัง
บ่ครับ ทุกตัวก็เลยมาอยู่4-5มื้ออยู่
อ๋อ
10มื้อบางตัว
10มื้อก็มีนะครับ
ครับ
ลังโตก็เป็นเดือนเนาะนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือเฮาผสมอีหลีนั่นล่ะผสมกับเจ้าของนี่แม่นบ่ตัวนี้
แม่นแม่นครับ
ผสมกับเจ้าของใบเบยก็มี
มีครับ
บ่ได้ว่ามีไผมาตั๋วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คือมันเป็นความจริงนะครับเป็นความจริงว่างัวลังโตมันก็บ่ได้ออกลูกตามมือผสมเป๊ะๆนะครับนับอันนี้เพิ่นว่าเกินมาแล้ว5มื้อนะครับแสดงว่าปีนี้มาออกลูกจักโตของงัวเฮานี่
ปีนี้ออกสองกับสี่สามกับตัวนี้ล่ะ
สามกับแม่นี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับงัวทั้งเบิดนี่ หาแม่นะครับสี่แม่บ่ สี่หรือหางว่าเฮา
สี่แม่ มีอยู่สี่แม่
มีอยู่4แม่นะครับปีนี้ออก3นะครับพ่อแม่พี่น้องครับออก3จริงๆกะ เป็นแม่เก่าๆนะครับที่เลี้ยงลูกแล้วก็เพิ่นก็ออกลูกนะครับมันนี่อยากถามว่า เพชรจังไหนหนอเคล็ดลับอีหยังงัวจัง ออกลูกดีผสมดีแบบนี้
เคล็ดลับก็ เลี้ยงให้กินอิ่มกินหญ้ากินเฟืองให้อิ่มก็มีแนวเสริมแหน่นิดหน่อยครับ
ครับ อ๋อ ก็คือกินยาอย่างเดียวกับบ่พอดอกลังเทื่อแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใส่เอาบัดนี้เฮา
ก็มีแนวเสริมแนวบำรุงแหน่
อ๋อแนวเสริมแนวบุญกรรมอย่างเดียวบ่ได้เอาบ่อยู่
ครับบ่ได้ครับ
บ่ได้นะครับเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเคล็ดลับว่าเพิ่นใส่หยังนะครับพ่อแม่พี่น้องครับในการ โตเสริมของเพิ่นนี่นะครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันครับใส่นอโตเสริมนอ
ตัวเสริมก็สิเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนั้น
นี่ ครับเป็นอาร์ทีไคโตซาน
โอ้ RT ไคโตซานนะครับของนี่เพิ่นใส่นะครับ
ครับผม ผสมน้ำให้กิน
ผสมน้ำให้กิน
ครับผม
ใส่ง่ายๆนี่ล่ะ
ใส่ก็คือฝาหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตรครับนี่ฝานี่
อ๋อ ฟ้านี่นะครับเดี๋ยวเฮาสิลองให้
ครับผมฝาหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตร
ใส่บ่ยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่า ฟ้าเดียวต่อน้ำ20 ลิตรนะครับงัวนี่ คอกนี่นะครับก็คือ สมติดเบิดทุกโตครับพ่อแม่พี่น้องครับปีนี้งัว4แม่ออกลูก3นะครับแล้วก็ มีแม่สาวตัวนั้นผสมหรือยังแม่สาว
ยังอยู่ครับ
แต่ว่าใกล้แล้วบ่
แต่ว่าใกล้แล้วเด้มัน10 15 เดือน16 เดือนแล้วบ่
มัน 15 เดือน16 เดือนขึ้นแน่แล้วบ่
ยังอยู่ครับยังบ่ทันขึ้นอยู่
อ๋อยังบ่ทันได้ขึ้นนะครับนี่นะครับพิธีใส่เพิ่น
นี่ครับ
โอ้
เทลงไปเลย
เทลงไปเลย
ครับ
อันนี้ล่ะเคล็ดลับ นะครับบุญกรรมอย่างเดียวบ่พอนะครับเพิ่นว่าเพราะว่าเขาเลี้ยงงัวนะครับต้องการลูกเนาะ
แม่นครับ
คันเป็นเลี้ยงงัวต้นน้ำแบบนี้ต้องการลูกนะครับอยากให้มีลูกน้องเทพอันนี้กินแล้วเพิ่นซอยหยังแหน่อาที่ไคโตซานเนี่ย
ลูกทุกปีนะครับ อ๋อตัวนี้ก็สิช่วยเรื่องให้งัวนี่กินน้ำดีกินหญ้ากินเฟืองเก่ง ครับเฮ็ดให้งัวเราอ้วน
ครับ
ครับแล้วก็กลับสัตว์ไว ผสมติดง่าย
ผสมติดง่าย
แม่นครับ
ครับเป็นโรคเป็นหยังเป็นบ่
คันเป็นโรคเป็นภัยตัวนี้ก็ บ่ค่อยเป็นครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ช่วยได้คือกัน
โอ้
ครับบ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยเป็นเขาเป็นลำปีเป็น
ครับ
ไข้ขาแข็งแม่นแท้เดี๋ยวนี้แฮ่งฝนตกดูๆนี่
ครับ
ครับงัวคอกอื่นเป็นแต่ว่าคอกนี้บ่เป็น
โอ้ก็ซอยได้เนาะสร้างภูมิคุ้มกันโรค
ครับ ก็ช่วยได้
นะครับสร้างภูมิคุ้มกันโรคนะครับอันนี้คือเคล็ดลับของเพิ่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งว่า ของน้องเท่นะครับที่เพิ่นว่าลูก KF เท่าใดก็68หรือ5
KF 31กับ72 ครับ
อ๋อ 72นะครับนี่กำลังสิกินนมนะครับ นี่เลยกำลังสิกินนมเบ้ยนะครับนมน้ำนมนะครับ คอกนี่นะครับเพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นเนี่ย น้ำนมเบิ่งที่ล่ะครับ เป็นเต่าๆอยู่นะครับ KF อันเท่าใดก็
72
72นะครับน้องเทเพิ่นว่า KF 72 เบิ่งงัวเพิ่นก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ ลูก KF72 ถ่ายเป็นถ่ายเด้อครับเด้อ นี่ จักมื้อก็ต้องเทออกได้
กำลังได้เดือน
ได้เดือน
หนึ่งนี่แหละ
ได้เดือนหนึ่งนะครับโอ้ย KF6 KF72 นะครับติด
ครับเป็นพ่อใหม่
68 เป็นพอใหม่นะครับ พอใหม่เด้อ KF68 นะครับบานนี้ก็โต เห็นแต่ดากนะครับเห็นแต่ถ่ายนั่นคือ KF31
31
นะครับได้เท่าใดก็จักเดือนละตัวนั้น
ตัวนั้นได้2 เดือนสี่ 3 เดือนแล้วบ่
2 บาทงัว2 เดือนกว่าครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สี่ 3 เดือนแล้ว
สูงจนสิทอแม่นะครับ ตัวผู้คือกันนะครับตัวผู้คือกันตอนนี้ก็ รุ่นไปน้ำเพิ่นนะครับเพราะว่าอีกแม่หนึ่ง เพิ่นผสมงัวเท่าไว้นะครับอีก แต่จริงๆเรากำหนดคลอดวันที่25แต่ว่าตอนนี้ก็ ใกล้แล้วล่ะครับบ่เกิน2 อาทิตย์ดอกครับผมเบิ่งลักษณะ เต้านมเบิ่งลักษณะคันนะครับบ่เกิน2 อาทิตย์ดอกครับคันเลทก็น่าจะบ่เกินนี่นะครับบ่เกิน2 อาทิตย์ จากการผสมไว้นะครับ อันนี้งัวเพิ่นตัวนี้เพิ่นให้ลูกมาแล้วจักโตนี่แม่นี่
ตัวนี้ตัวน้อยนี่เป็นตัวที่6ครับ
โตที่ 6โอ้เบิ่งที่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่น นั่นตัวที่5
ตัวที่หาอยู่พูนนะครับ
ตัวที่5เป็นตัวแม่
ตัวแม่หันดากมาอยู่พูนเพิ่นใจลูกงามเนาะแม่นี่
แม่นครับให้ลูกงามทุกตัวเลย
ให้ลูกงามนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลูกที่6 แล้วนะครับ
แม่นวัวแม่นี่ให้ลูกงาม
เลี้ยงลูกดีดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเลี้ยงลูกดีดีนี่ แม่ลูกเพิ่นกินนมเก่งครับแม่เพิ่นก็งุดหงิดแน่ เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กินเบิ่งเดือนนึงนะครับเด้อนี่ นะครับ แต่ว่าเพิ่นใส่ อาทิไคโตซานน้ำนมก็หลายครับ เลี้ยงลูกดี น้องเท่ครับบัดน้องเท่คือได้เลือกใส่มาใส่ชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นาแบบนี้เนาะ
การมาอยู่นานี่ก็คือว่า บอกง่ายๆอยู่ทางบ้านนี่มันคับแคบครับพื้นที่มันบ่มีนะก็มีแต่ที่บ้าน
อ๋อ ครับ
พอคิดอยากเลี้ยงงัวก็เลยว่ามาอยู่นาก็นาไฟฟ้าก็มาฮอด
อืม
ก็เลยได้มาเฮ็ดคอกอยู่นามาสร้างกระต๊อบน้อยอยู่นา
ครับสร้างกระต๊อบน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ขุดสาเลี้ยงปลาเฮ็ดคอกเลี้ยงงัว
ขุดสาพร้อมนะครับมีปังมีปลามีทุกอย่างนะครับน้องเทเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่นะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับบัดนี้คนเบิ่งคลิปไปเขาถามว่าน้องเทนี่มีเมียหรือบ่มีแฟนหรือบ่มียัง
มีแล้วครับ
มีโดนหรือยังมีโดนหรือยัง
มีตั้งแต่อยู่โรงเรียนพู้นแหล้ว
ค่าโรงเรียนโอ้จะไฟแรงแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีค่าโรงเรียนนะครับเพิ่นว่า บ่แม่นธรรมดานะครับมีแต่ว่าก็ รู้สึกว่าอยู่นำกันโดนแล้วเนาะ นะครับ
บ่แม่น20 ปีแล้วบ่
อยู่นำกันโดนแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับแฟนเพิ่นนะครับตอนนี้ก็พาแฟนมาอยู่ไฮ่อยู่นานะครับ นี่แต่ว่ากับผมรู้สึกว่า เพิ่นมีความรับผิดชอบนะครับสามารถ อายุส่ำนี้นะครับสามารถสร้างครอบครัวได้เร็วนะครับแล้วก็มีงัวมีหยังเลี้ยงนะครับเป็นกิจเป็นการนอกจากนั้นเขาก็ยังเฮ็ดมาถ่ายทำการเฮ็ดบั้งไฟเนาะ
แม่นครับ
การเฮ็ดบั้งไฟของเพิ่นนะครับเฮ็ดบั้งไฟมีเฮ็ดบั้งไฟ เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับสร้างอาชีพอยู่ไฮ่อยู่นานะครับอันนี้สุดท้ายแล้วฝากหยังถึงพี่น้องเนี่ย FC การเลี้ยงงัวการเฮ็ดจั่งใดดี
ครับสำหรับ FC มือใหม่นะครับถ้าอยากเลี้ยงงัวนะครับก็คือต้องคำนึงถึงเลยล่ะครับอันดับแรกคืออาหารการกินครับการเป็นอยู่ พวกหญ้าพวกเฟืองพวกน้ำนี่ก็สำคัญครับ
ครับ
แล้วก็มุ้งนี่ก็สำคัญครับการเลี้ยงงัวนี่
ครับ
เพราะว่ายุงหลายพอหน้าฝนยุงก็หลาย
โอ
ยุง้เฮานอนบ่อิ่มมันก็จ่อย
ครับ
นะครับยุงเนาะยุงกัดมัน
ครับ ก็เน้นไปทางอาหารการกินเนาะ
ทางอาหารการกินนี่ก็คือสำคัญเลยครับหลักๆเลยล่ะคืออาหารการกิน
ครับ ครับ คัน
พวกเฟืองพวกหญ้าพวกน้ำนี่
พวกเนี้ยโอ้ต้องให้เพียงพอ
ต้องให้เพียงพอแม่นครับ
คันบ่พอเป็นจั่งใดงัว
คันบ่พองัวก็สิจ่อยครับผสมก็ติดยากงัวก็จ่อย
ครับ อืม
ให้ลูกก็บ่ดี
ราคาก็ร่วงไปอีก
ครับราคาก็ร่วงราคาก็ตก
ครับเป็นโรคเป็นภัยหาเงินมารักษาอีก
เป็นโรคเป็นภัยยากลำบากอีก
ครับ ก็หลักๆก็คือต้องยาแหละเนาะนะครับคันให้กินอิ่มนี่เป็นจั่งใดบัดนี้กินอิ่มเนาะ
แม่นครับ คันกินอิ่มเพิ่นก็อยู่สำบายนอนหลับแล้วเพิ่นก็อ้วนแล้วบัดนี้
ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์
แม่นครับ
โรคภัยก็บ่มี
โรคภัยก็บ่มีคันเพิ่นได้กินอิ่ม
ครับ กับมีลูกมีเต้าเนาะ มีลูกมีเต้าให้เฮานะครับอันนี้คือคำฝากจากน้องเทนะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องเทนะครับที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมถึงคอกนะครับมาโหเคล็ดลับดีๆนะครับของการเลี้ยงงัวนะครับเพราะว่างัวอยู่นี่ออกลูกทุกปีอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องครับออกลูกทุกปีนะครับแล้วก็บ่โดนนะครับก็ตั้งท้องใหม่บ่โดนกับท้องใหม่นะครับก็เลยพาพี่พาน้องมาคุยนะครับเลี้ยงอยู่นี่เอาเรื่องต้นทุนเป็นจังไดเฮา เปลืองแฮงบ่ การเลี้ยงงัวอยู่นี่เปลืองบ่
ต้นทุนนี่ก็บ่ค่อยเปลืองปานใดครับเพราะว่าก็เลี้ยงตั้งแต่มีแต่หญ้ากับเฟือง ครับอาหารเสริมก็มีแหน่เล็กๆน้อยๆครับก็บ่เปลือง
อืม ครับ ครับ เลี้ยงแบบนี้เนาะงัวก็สามารถอยู่ได้เนาะ
ครับอยู่ได้
อยู่ได้นะครับแล้วก็มีลูกทุกปีนะครับปีนี้สาม ปีนี้ออกแล้วสามนะครับปีหน้า
ปีหน้าอาจสิเป็นห้าพู้นแหล้วก็สิมีห้าแม่
เป็นออก อ
ครับตัวนั้นก็สิเป็นแม่เด้อนั่นปีหน้านี่
ม ครับเป็นหาแม่เนาะ
ครับผม
หาแม่ออกอีกหาโตทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ
แม่นครับตอนนี้ก็มี8อีก5ก็เป็น13
โอ้ นะครับอันนี้คือการเริ่มต้นยังบ่ทันโดนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่า
ก็กำลังเข้าปีที่2
เขาปีที่2เนาะแต่ว่าผลผลิตนะครับการดูแลงัวนี่สำคัญนะครับการดูแลสำคัญเลยนะครับอย่างที่น้องเทเพิ่นฝากไว้นะครับมื้อนี้ขอขอบคุณน้องเทครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับมีปัญหาการเลี้ยงงัวนะครับงัวจอยผอมโซ่โตซา ผสมติดยากบ่เป็นสัตว์ เลี้ยงลูกบ่ดีน้ำนมบ่มีนะครับอันนี้คือ อาร์ทีไคโตซานนะครับตอบโจทย์ทุกปัญหาของสัตว์เลี้ยงครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงวิธีใส่กับบ่ยากครับแค่1ฝาผสมกับน้ำ20 ลิตรนะครับก็สามารถให้งัวกินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสร้างภูมิคุ้มกัน โรคนะครับให้กับงัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับลองเอาไปใส่เบิงครับผม